สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรเด่น 10 หน่วยบน 43 รอบนะคะ เป็นสูตรที่ 1 นะ 43 งวดติดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าแต่ละงวดเขาก็ยังไม่หนีไปไหนเลยนะคะ อ่ะ 890124 งวดที่ผ่านมานะคะ ออก 951 1 มา เห็นไหม10 หน่วยนะทุกท่านนะ 10 หน่วยเท่านั้นนะคะ 10 หน่วยเท่านั้น ไม่ต้องกระโดดไปไหนเลยนะคะ เนี่ย 51 นะคะ สูตรนี้ก็เข้าในเลข 51 เลย นี่ 51 เลยนะคะ หลักร้อยก็เอามาผสมเสียบได้เลยนะคะ ส่วนสูตรที่ 2 นะทุกท่านนะ อันนี้เป็นสูตรที่ 2 นี่คือ 10 หน่วยชุดเล็กนะ แต่ไม่เล็กเหมือนชื่อนะคะ คือเป็นแบบ มาแบบไม่ได้สนหน้าอินหน้าพรมเลยนะทุกท่านนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคือตัวเลขที่ออกมารอบที่ผ่านมา อันนี้ถูก 5 ตัดแล้วได้ 8 กับ 4 ถ้าไม่มาเห็นไหมที่ฉันบอกว่าถ้าไม่มานะ ตัดแล้วได้ 8 กับ 4 เนี่ย ถ้า 8 กับ 4 ไม่มา เขาจะเดินคู่ชุดทันที เขาก็มาในชุดนี้ สูตรนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่หลุด ไม่มีหลุด ไม่หลุดเลย แต่ถ้าตัดไม่มา 4 กับ 8 นี้ดึงออกไปไว้แล้วผสมเลย 95 95 96 97 93 0 5 0 6 0 7 0 3 1 5 1 6 1 7 1 3 ไล่ไปเลยจับเป็นคู่ชุดแบบเนี้ย ประกบออกมาแบบเนี้ย ก็มาได้ 15 เดี๋ยวเราเข้าไปเทียบกับสูตรอื่นอีกที อะไรประมาณนี้นะคะ สูตรใหญ่ สูตรพี่ใหญ่4ยอดกุมารนะคะอ่ะฝากคำเตือนกันเลยดีกว่า พูดอธิบายให้ฟังแล้วก็ฟังนะคะ ฟังแล้วก็คิดตามนะคะ ท่านจะได้เข้าใจเนาะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมา ขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเรา ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวทำชุดนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปในส่วนแต้ม2ตัวบนนะทุกท่าน หลายๆท่านคอมเมนต์ขอมาว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะลงแต้ม2ตัวบนเดี๋ยวลงให้นะคะเดี๋ยวรอบนี้จะมี3ตัวให้ด้วยนะคะจะมีแต้ม3ตัวให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในรอบนี้คือ16กันยาไปใช้1ตุลาคมสูตรนี้ใช้หลักหน่วยบนและ10ล่าง ดิฉันบอกเลยนะว่าให้ทุกท่านเน้นสูตรพวกนี้ไว้นะคะทุกท่านนะ เน้น10หน่วยไว้เลยนะคะเน้น10หน่วยไว้ เรามาลุยกันดูสำหรับ2ชุดนี้นะคะทุกท่าน หน่วยละหน่วยบนบวก10ล่าง2บวก4เป็น6 6บวก8เป็น14ค่ะ บวก8คงที่นะคะทุกท่านนะได้4 4ไปบวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10ได้0นะคะ ได้4 5 6 7 8 0ทีนี้เรามาดูกันนะคะใน1ตุลาคมนะคะรางวัลที่1ออก7 2 7 2 0 2 2 0 2 10หน่วยนะคะทุกท่านนะมองแค่10หน่วย10กับหน่วยเท่านั้นนะคะไม่ต้องไปมองไกล เลข0มา ถูกต้อง ไปต่อใคร1ตุลาไปใช้16ตุลาคมนะคะ2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น16ค่ะ6บวก1เป็น7 7บวก1ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก2ได้2 6 7 8 9 0 2นะคะทีนี้เรามาดูกันใน16ตุลาคม66 9 3 1 4 4 6นะคะ6มาค่ะ10หน่วย4กับ6 6มา มาต่อ16ตุลาไปใช้1พฤศจิกานะคะ6บวก4เป็น10 10บวก8ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4ได้8ได้9ได้0ได้1ได้2และได้4นะคะทีนี้เรามาดูกันใน1พฤศจิกา รางวัลที่1ออก7 4 3 9 5 1นะคะ มาไหมคะมีไหม1มาในหลักหน่วย อ่ะเน้นหน่อยหนึ่งนี่ นี่0มา อันนี้6มา อ่ะรอบนี้1มานะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วน รอบดีเดย์กันดีกว่า จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเด่น 10 หน่วยบน น้องเล็กนะ ชุดน้องเล็กนะคะ เดินมา 43 รอบ ติดนะคะ มาดู รอบดีเดย์จะได้เลขอะไรไปใช้6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น15นะเห็นไหมมีเลข5ติดต่อติดสอยห้อยตามอันนี้เลข9มา6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น15 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11ได้1 5 6 7 8 9 1ได้มาแล้ว1ชุดนะคะก็คือ อันนี้คือชุดที่1นะคะทุกท่านนะ วาง10หน่วยให้ดูนะ สำหรับชุดนี้จะเป็นยังไง เขาจะมาในลักษณะใดเดี๋ยวดิฉันขอตัดกับชุดนั้นก่อนดูสิ อ่ะขอตัดชุดนี้ดูสิ เพราะดิฉันคิดว่า เดี๋ยวนะ ตัวไหนจะมา ดิฉันจับไตเข้าให้พยายามจับไตนะทุกท่านนะดิฉันพยายามจับไตไปตลอดเลยว่าตัวไหนควรจะไปควรจะมา สูตรที่1นะ7 8 1 2 9ก่อนหน้านั้น9 0 3 4ชนที่9 0ไม่มี3ไม่มี4ไม่มี1มีชน9กับ1รอบก่อนหน้านั้นชน9กับ1เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิโอเคขออภัยค่ะ9 0 3 9 0 3ไม่มี4มี1มี9014ชน4ตัวมาเลข1โอ้โหเจ้าประคุณลุนช่อง รอบนี้นะคะ7 8 1 2 9มีไหม7 8อ้าวอันนี้ก็มี7 8กับเขาด้วย1 2 9 1กับ9อู้4ตัว รอบนี้ชน4ตัวอีกแล้วนะคะ อ่ะ5 6 7 8 9 1 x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  นี่คือหลัก10นะ ถ้าเข้ามาหลัก10ก็จะอยู่ลักษณะนี้ แต่ถ้ามาหลักหน่วยอะ x x 5 หาตัวมาเสียบ x x 6 x x 7 x x 8 x x 9 แล้วก็ x x 1 แล้วตัวที่ชนนะทุกท่านนะตัดได้ไหม2สูตรนี้ ถ้าตัดได้ถ้ามาก็โอเค ถ้าตัดไม่ได้เป็น2ตัวเลยนะคะ จะบอกให้ ตัวที่คุณน่าสนใจก็คือ 7 8 9 1 นะ ไม่ว่า 10 หรือหน่วยนะคะ 7 8 9 1 จะมาหลัก 10 หรือหลักหน่วยไม่มีใครทราบนะคะ แต่คือสูตรนี้คือเดินเฉพาะ 10 กับหน่วย ไปดูในส่วนสูตรที่2 อันนี้สูตร1นะทุกท่านนะ สูตร2ไปต่อค่ะ สูตรที่2ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 10 หน่วย 35 รอบรวด สูตรนี้ใช้หลัก 10 บนเทียบ 10 คือเลข 1 ค่ะ 1 ไปบวก 1 เนี่ย เป็น 2 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ 0 1 2 3 4 5 0 ผลปรากฏว่าเลขที่ออกใน 11 ตุลาคม 66 72 72 02 โอ้โห 2 มาระเบิดระเบ้อนะคะ 202 ตัวเลขก็จะอยู่แค่ 10 กับหน่วยก็คือ 0 กับ 2 มองหาไหมคะ มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยเลย เต็มคาราเบลเลยทุกท่านเลยอ่ะ มาต่อกัน 1 ตุลาไปใช้ 16 ตุลา 0 เทียบ 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 เป็น 2 บวก 1 เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 บวก 5 เป็น 9 0 1 2 3 4 9 นะคะ ทีนี้เราไปดูกัน 16 ตุลาคม 931 446 ค่ะ มองแค่ 10 กับหน่วยนะ ข้างหน้าไม่ต้องไปมองนะคะหลักร้อยไม่ต้องมอง ถ้ามาก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะ 0 มา เอ้ย 4 มาค่ะ หลัก 10 4 มาในหลัก 10 เลยนะคะ รอบนี้ ทีนี้เรามาดูใน 16 ตุลานะคะ ไปใช้ 1 พฤศจิกายน 4 เทียบค่ะ 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 3 8 บวก 5 เป็น 13 ได้ 4 5 6 7 8 3 ไปดูในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 7 4 3 9 5 1 ผลปรากฏว่ารอบนี้มาที่เลข5ค่ะ หลัก10ขอเน้นหน่อย take care หน่อย น่ารักมากเลยสูตรนี้ น่ารักมาก น่ารักมากมายเลย ท่านใดไม่ได้ดูชุดพวกนี้นะห้ามพลาดเลยนะ เสียใจด้วยนะ ถ้าไม่ได้ดู เรามาดูในรอบดีเดย์กันดีกว่า 5 ค่ะ ตัวเทียบ5บวก1ได้6 6บวก1เป็น7 7บวก1ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14ไอ้ยะ มี5มี9มี4ให้เห็น ทีนี้เราจะมาตัดนะคะ เราจะมาตัดกันในชุดนี้ เด่น10หน่วยบนนะคะ ตัด2สูตร น้องเล็กนะ มาดูกัน สูตรที่1 5 6 7 8 9 1นะคะทุกท่านนะ5 6 7 8 9 1เฮ้ยทำไมตัวเลข ไปด้วยกัน5 6 7 8 9 1ส่วนสูตรที่2ค่ะ5 6 7 8 9 4ปะโถ มันใช่ไหมล่ะ ทำไมมันเป็นตัวเดียวกันไปหมดเลยอ่ะเคยเป็นไหมอ่ะเคยเป็นแบบนี้ไหมอ่ะ4 5 6 7 8 0 4 5 6 7 8 0 4 5 6 7 8 3อ่ะ อะไรก็เกิดก็ต้องเกิดแล้ว5 6 7 8 9 4เป็นแบบนี้ตัวเลขมัน ขาดแค่ตัวเดียวเนี่ย รอบที่ผ่านมาเนี่ยอ่ะขออนุญาตถอยไปดูนะ ถอยไปดูเพื่อความมั่นใจนะทุกท่านนะดิฉันขออนุญาตถอยไปดูแล้วมันหายไปไหนหมดล่ะที่ประกบไว้ หรือว่าเราไปวางไว้ชุดหนึ่ง สูตรที่หนึ่งเหรอ ตัวนี้ไม่มาเข้าคู่ชุดเหมือนกัน6 4 4 6เห็นไหมฮะ สูตร2นี่ชอบอยู่หลัก10หรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม4 6 6 4 9 0 2ไม่มา6กับ4มาเลย 45002มี เห็นไหม02มีนะเนี่ยรอบเนี้ย โอ้ยฉันง่วงมากเลย อ่ะเรามาประกบกันในชุดนี้ก่อน โอ้แต่มันเยอะมากเลยนะทั้งหมด5ตัวเลยนะ มีแบบนี้ไหมเนี่ยเคยมีแบบนี้ไหม เนี่ยดิฉันกำลังหา อ๋อนี่ไง อ่ะรอบนี้ก็4ตัวเลยนะเนี่ย4ตัวเหมือนกันเนี่ย มาดู5ไม่มี6 7 8 9 1 6 7 8 9 1 6 7 8 9 1เหลือ5กับ0เหลือ5กับ0เลขที่ออกอะไรออก1 2เฮ้ย เข้าที่ตรงนี้เลย ไม่แน่นะ โอ้ อะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด5 6 7 8 9 5ตัวเลย5 6 9 5 6 7 8 9ตัวที่เหลือมีแค่1กับ4เท่านั้นนะทุกท่านนะ ถ้าเกิดว่า1ถ้าชุดนี้ไม่มีนะ1 4เข้าเลยนะเนี่ย1 4มาเลยนะ แต่ที่ผ่านมาก็คือมา1ตัว มาตัวเดียวด้วยนะคะมาตัวเดียวด้วยเจ้าประคุณลุนช่อง เนี่ย นี่ก็ชน5ตัว ชน5ตัวเหมือนรอบนี้ผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ1 2โซนเนี้ยตัดแล้วได้5ตัวเนี่ยมี1ตัวเดียวที่มา นอกนั้นไม่มีเลยดิฉันถึงได้บอกว่าถ้าตัดแล้วมาเนี่ยตัวอื่นไม่ต้องไปสนเลยนะมีแค่นี้ แต่ถ้าตัดไม่มาเข้าคู่ชุดทันทีนะคะสำหรับชุดนี้นะ เนี่ยเห็นไหม7 8 9 0 2นี่7 8 9 0 2รอบนี้ทุกท่านคะ เข้า4 7 8เลย เห็นไหมพอเขาตัดเข้าก็ อยู่ในชุดมีมาให้เห็นเลย อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จับคู่ค่ะ5 6 5 7 5 6 5 7 5 8ขอให้มานะ5 6 5 7 5 8 5 9 5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9แล้ว8 9ถ้าเกิดชุดนี้ไม่มานะ1 4 4 1 ทีนี้ขอตัดกับ4ยอดกุมารหน่อย ขอตัดกับ4ยอดกุมารนิดนึงนะทุกท่านนะ7 8 1 2 9มีไหม7 8 7 8 1ตรงนี้ไม่มี1 1จะอยู่ตรงนี้2934มีไหม29 3 4 9มี7 8 9เนี่ยมีอยู่3ตัวนี้ที่น่าสนใจนะคะรอบนี้นะบอกเลย ถ้าจะว่าไปเนี่ยติด9หมดเลย อันนี้ก็8หมดเลย7 8 9นี่ติด7ติด7มีหมดเลย นะคะ ในชุดใหญ่ อ่ะดิฉันจะเขียนอะไรให้ดูนิดนึงนะทุกท่านนะ110หน่วยดูนะจะเกิดอะไรขึ้น10กับหน่วยนะคะ10กับหน่วยดิฉันจะเอา7 8 1ไม่วางตรงดีกว่า หรือว่าจะยังไง อ่ะ7 8 1แล้วก็สูตรนี้5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นี่นะคะ5 6 7 8 9 7 8 1แล้วทีนี้ดิฉันเอา ตรงนี้วางนะคะดิฉันขอเอาตรงนี้1 3 4 9นะคะดิฉันจะเอาตรงนี้1 3 4 9จะมาหรือไม่มา จับโยนจับโยนจับโยนประมาณนี้นะทุกท่านนะจะมาคู่โต๊ดไหม ชุดโต๊ดนะ3ตัวโต๊ดนะคะ จับ1 7 5 1 1 7 5 1 7 6 1 7 7 1 7 8 1 7 9ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ จับโยนลองดูซิจะเกิดอะไรขึ้นจะมาไหม3นะคะ3ตัวนะคะโต๊ด อย่าไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะทุกท่านนะดูเฉยๆดูซิว่างวดนี้จะเป็นยังไงมันจะเป็นไปตามที่ดิฉันคิดหวังไหม นะคะเขาจะมาในทิศทางที่เราคิดหวังไว้ไหมนะคะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ10หน่วย สูตรนี้ก็คือ10หน่วยเหมือนกันนะคะ นี่ ดิฉันเลยตัด7 8 1ให้มาอยู่ในตรงนี้วางไว้เลยนะคะดิฉันก็เลยวางไว้ ให้ทุกท่านลองเอาไปเสียบดูแล้วก็ทำลองดูอย่าเพิ่งซื้อนะทุกท่านนะอย่าเพิ่งซื้อนะ ลองดูเล่นๆก่อน นะคะประมาณนี้ ดิฉันเอาชุดนี้มาประกบให้ดูนะที่ได้1กับ3แล้วก็อันนี้คือได้4กับ9แต่ก่อนหน้านั้นได้5กับ7ออก5 1สูตรนี้ได้1กับ6นะคะ อันนี้5กับ7อันนี้1กับ6ก็ออก5 1แต่รอบนี้ดิฉันเอาไปวางหลัก อีกหลักหนึ่งนะเอาคนละหลักไปเลยนะคะ110หน่วยแต่จะมาตรงนี้หรือไม่นะคะ อาจจะมาคู่โต๊ดได้หรือว่ายังไงก็ต้องลองพิจารณาดู ลองจับประกบเล่นๆแล้วคิดเป็นตัวโต๊ดออกมา นั่งอยู่ว่างๆทำดูได้นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ รอบนี้ในชุดนี้มีให้เห็นแน่ๆนะคะ มีให้เห็นแน่นอน ในหลัก10กับหลักหน่วยนะคะเผลอๆมาด้วยกันไม่แน่อาจมาด้วยกัน ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับรอบนี้ สวัสดีค่ะ กับชุดนี้นะก็คือตัดออกจากชุดนี้ อันนี้คือตัวเด่น7 7 10หน่วย8 10หน่วย9 10หน่วย1 10หน่วย ชุดนี้ผลปรากฏว่านะ เนี่ย7 8 9 1เห็นไหมเนี่ย7 8เลข9แล้วก็เลข1เนี่ย ถ้าท่านชอบเลข5เลข4ยังไงก็เข้าอยู่ในคู่โต๊ด จะเป็นลักษณะใดไม่ทราบ6 7 8ขอให้โชคดีนะคะทุกท่านนะขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงปังปังกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ